เดี๋ยวนะครับ ไม่ไม่ไม่ไปนี่
ไปด่า
ไปด่านหน้าด่านพี่ อันนี้จะจะออกหน้าด่านครับยามเช้า
ไม่ไม่เอาเหล้าใช่ไหม คุณคุณคุณขวดนะ
โอเค ป้าก็ถือขวดหนึ่งก็พอดีไงพอเรา
อืม สะสมไป ห้าลังยังไม่ครบเลย
โอ้โหบรรยากาศยามเช้าคนกินนอนอยู่นี่แหละ
นี่นอนตรงนั้นเลย
อ่า
โอ้
โอ้นอนอยู่ตรงนี้นะ
แม่เขมรจริงๆนะ
อืม
ห้างสัตว์
เหมือนบ้านเราแหละบ้านเราก็มีเหมือนกัน นี่เป็นห้างสรรพสินค้าเอ็มมาร์ทมันย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ไง เอ็มมาร์ท
ครั้งแรกนั้นมาแล้วกลับเช้าเนี่ย
นะ
สภาพไม่หมด นับช่วย จะตื่นจะตื่นลงมาดูว่าเป็นยังไงบ้างเจ๊อ้าวกำลังจะลงลงลิฟต์มาแกจะขึ้นลิฟต์กลับไปนอนแล้วตื่น
<laughs> เหรอ
ไม่ต้องนอนแล้วกลับไปดีกว่าเดี๋ยวไปนอนในรถ
ตอน ตอนจะออกมามีผู้หญิงมัน นั่งร้องไห้อยู่หน้าห้อง
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ ห้องข้างกัน อืม ยามเช้ายามเช้า โอ้ยนั่นก็อพาร์ตเมนต์กำลังสร้างเบลอเวลาฝั่งนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนี่ กำลังจะเสร็จหลายที่ แต่ว่าคนก็น้อยกว่าแต่ก่อนเนาะ ข้างในก็เป็นอพาร์ตเมนต์
พี่เขาตอนหลังเราติดเราเล่นมากตอนพูดแต่พูดไทยเกมพูดไทยเกมครับ
เหรอ
ไอ้ก่อนเมื่อกี้เนี่ยไอ้คนนั้นมาแทงตรงเอาที่เราเรามานั่งแทงตามมัน มันคิดคน เราย้ายย้ายตามมันเออ แทงห้าทีไม่ได้ไม่ไม่ถึงก็ตาม
บรรยากาศยามเช้าหน้าด่านครับ เด็กนักเรียนเขมร เป็นประมาณนี้
กลับบ้านเรา
เพิ่มเติมคือวันใหม่ เนี่ยดูบรรยากาศยาม
รออยู่ปากทางออกนะเดี๋ยวผมเอาออกมา
อ่าโอเค เอาครับ เสร็จแล้ว ใช่เด็กเข้าเข้ามาโรงเรียน เด็กมีบัตรนี้ไม่น่าจะได้ตรวจอะไรมั้ง เนาะ เด็กนักเรียนนี่ที่มีบัตรเขาไม่น่าน่าได้ตรวจอะไรเนาะ
เอาหมดหนึ่งใช่ไหมหรือเอาเป็น
หันกล้องทางตัวเองเฉย แต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ครับเป็นเป็นแอบถ่ายนิดๆ ที่เดิมๆเพิ่มเติมคือวันใหม่ ส่วนเวลาเปลี่ยนไปไม่รอใครครับ เขาไม่ให้ถ่าย ออกนอกด่าน ของเรามาแล้วอีกวันนะครับ ดูครับ รอบนี้ผมได้หยุดเป็นเดือนนะครับ อันเนื่องด้วยโดนแหลกครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ ว่ารอบนี้ผมเป็นยังไงโดนแหลก <laughs> โดนรับ โดนรับประทานครับ ทำทุกอย่างทำยังไงก็สู้ไม่ได้ เขมรเขาชอบกินแบบนี้ ทราบไปไหนอ่ะ อ๋อซื้อของ <laughs> จะดูหวย เปล่าครับ ดูเฉยๆ ฮะ <laughs>
เอาขายจ้าเจ๊ขนมปัง
ดูเนาะเขาก็มีความพยายามห่อด้วยดิ เออ ห่อกว่าจะได้ ยืนรอตรงนี้ <laughs> โอ้ตรงนี้รื้อออกแล้ว ป้าหาอะไรนะ
หลวงพ่อพระ
ไม่อยู่
เหรียญก็อยู่เนี่ยอยู่หน้าเซเว่นอย่างนี้นะ
ไม่มีอ่ะ
จะให้หวยแม่เคยให้หวยคน
อ๋อ
จะมารับป่าเนี่ยยืนเนี่ย ยืนแล้วให้เหลืองอ่ะ
เดี๋ยวนะ ยืนอยู่นั่นน่ะ
แก่ๆอ่ะ
เอ้ย เดี๋ยวพี่กรณ์มาจะไม่เห็นเราอย่า
เฮ้ยเดี๋ยวบอกเขาบอกก่อนได้ไหม ไปหาป้าเขาได้ไหม เดี๋ยวจอดไฟเดี๋ยว
เออ เออเดี๋ยวงั้นผมบอกนะ
พอบอกว่าอย่าไป
อันนี้ให้ชม โอ้ มัน มันสะท้อนอยู่หน่อยหนึ่งเนาะ
พอไม่มีทุนแล้วก็ยืมก็ได้เยอะเขาก็ทุนมาเผื่ออยู่แล้ว
จะให้ดูดอกดอกคูณนะครับ
ไม่เอาเออมาเดียวลุยเลย
ดอกราชพฤกษ์ ตามข้างทางเดินทางกลับ
วันนี้วันพุธ
นะฮะ ก็ สวยดี จากกาลันมาอำเภอวัฒนานครสองข้างทางเต็มหมดเลย มาดูครับ งามงาม อืม มาดูครับ สองร้อยห้าสิบโล ไปกับห้าร้อย มาดูครับ งาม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 ดอกไม้ สีสันหน้าแรง หน้าแรงแรงงามหลาย ดูต่อครับ ดอกไม้งามงามยามเช้า นานๆได้มาเส้นทางนี้ที สำหรับปีนี้ก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของดอกคูณ ได้ชมดอกคูณครับ ถ้าเกิดมีโอกาสมาอีกก็ดอกคูณก็คงจะหล่นไปแล้ว งามหลาย ก็ คนปลูก ก็น่าจะได้บุญมั้ง ปลูกของสวยๆงามๆให้คนได้ชมนะ ตรงนี้จะแน่นหนาหน่อย เต็มเลย ครับ ก็มีเส้นหนึ่งทางสุพรรณ เมื่อสองปีที่แล้วไป อันนั้นไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ฤดูดอกไม้จะออกดอกเขาตัดแต่งกิ่ง ผมก็งงอีกทำไมไม่ตัดไว้ตั้งแต่ ฤดูฝนหรืออะไรประมาณนี้ หรือมันหล่นไปแล้ว เขามาแต่งกิ่งประมาณเดือนมกรากุมภาอะไรประมาณนี้ ตอนที่มันจะออก จะหนาหน่อยสองข้างทางเลย ข้างซ้ายนี่ถ้าเดี๋ยวปล่อยต้นใหญ่นี่จะจะเจอ ดูไปเรื่อยๆครับ จากอรัญไปวัฒนานครแล้วก็อรัญมาสระแก้วเส้นทางเส้นนี้ จะเต็มไปด้วยดอกราชพฤกษ์ งาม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  ช่วงนี้ต้น สะพุ่มงาม ครับ งาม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  มีอีกเส้นหนึ่ง เส้นทางสุพรรณชัยนาท ถ้าใครไปเส้นนั้นก็ จะได้เห็นดอกคูณแบบเหลืองเต็ม เยอะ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  เยอะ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 มากเลย ยังมีต้นเล็กมาลองมาแหลง โอ้โห งามแต่แต่ งามแต่แต่อันนี้อ่าช่วงช่วงนี้จะมีเฟื่องฟ้าผสมด้วย จะเข้าเขตอำเภอวัฒนานคร ครับ เผื่อไม่มีคลิป
สวยมาก
คลิปดอกไม้สวยๆงามๆดอกคูณสลับเฟื่องฟ้า งามๆทั้งนั้นเลยเฟื่องฟ้าสลับอันนี้ออกจากวัฒนานครมาสระแก้วครับ ปลูกงามหลายต้นคูณอยู่ล่องข้างล่างนะ ก็เลยเป็นกลายเป็นทรงพุ่มอยู่ที่
มาก
เอาดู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  ดูครับ ดูครับดู
อืมสวยมากเลยเนี่ย โอ้โหแดงกับเหลืองก็สวยทำไม
ตรงนี้งามกว่าตรงนั้นจริงๆเลย
อืมเนี่ยสวยมาก
สวยกว่าตรงนั้นเยอะเลยดูครับ
สวยมาก
อืม
เนี่ย
ราชพฤกษ์ สลับกับเฟื่องฟ้าครับ ถนนสายดอกไม้ ใครมาทาง สระแก้ววัฒนานครเส้นนี้เลย โอ้พี่น้องครับงามหลาย งามสุดสันจะพรรณนาดูครับดูดูครับดู แป๊บเดียวจะถึงโรงงานน้ำตาลซะแล้ว สวยมาก หนึ่งปี มีให้ชมหนึ่งครั้งครับ
โอ้โหสวย
งามหลาย
เนาะ
ป้าเลยไม่หลับเลย
ไม่หลับแล้ว
อยากดูดอกคูณ
นอนฮะ
เขาบอกจะเฮ้ยก็ได้มาหน่อย
ดูครับ
เออ ได้มาให้ได้ก่อนเป็นน้ำพิธีก่อนเลยไม่อาบ
งาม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 
เออคราวนี้ไม่เสียคราวนี้ไม่เสียบอก
น้ำอาบท่ากลับเลยเนี่ย เออคุณจะได้หน่อยไอ้หาเนี่ยน้ำท่าไม่ได้นอนได้หน่อยเดียว
อืมน้ำไม่ต้องอาบได้เงินก็
เล่นสว่างเลยเนาะ
ได้แสนหนึ่งเดี๋ยวเขาหลังมาใหม่
พอแล้ว <laughs> นี่งามต่อครับ
ทำอะไรอยู่อ่ะพี่เป๊กทำไม
งามต่อด้วยดอก
แล้วทำอะไรกินก็กินข้าวยัง
ไม่ไม่
ครับ
เนี่ยสวยสิเนี่ยสวยนะ
ตัวนี้
เออลัทธิ
โอ้สวยมากนะเอาหมดแล้ว
มา